สวัสดีเช้านี้กันทุกทุกคนครับผมเช้าวันนี้วันที่สองครับสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เช้านี้มีฝนมานะครับเมื่อคืนด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวนะครับเย็นสบายๆครับแล้วก็ นะครับพามาติดตามบ้านหลังนี้ครับ ราคาเหมารวม หกแสนห้าหมื่น บาทสามห้องนอนสองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวระเบียงด้านหน้า นะครับขนาดความกว้างด้านหน้าแปดเมตรจากด้านหน้าถึงด้านหลัง สิบเอ็ดจุดห้า เมตรโดยประมาณพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ แปดสิบตารางเมตรนะครับโดยประมาณนะพามาติดตามเรื่อยๆครับจนกว่าจะเสร็จนะครับสำหรับบ้านหลังนี้เพราะว่าอยู่ข้างๆบ้านผมเริ่มทาสีแล้วนะครับตามที่เห็นเลย นะครับเป็นการทาสีรองพื้น นะครับเป็นสีขาว รายละเอียดเนี่ยนะครับนี่เลย ถือว่าสร้างได้เร็วนะครับก็ หนึ่งเดือนผ่านไปตามที่เห็นเกือบจะ เสร็จตามเป้าหมายแล้วนะครับนี่เลย ครับสีขาวลองลองพื้นสีขาวก่อนแต่ว่าตัวบ้านจะเป็นสีอะไรเดี๋ยวเราจะรอดูทีมช่างว่าเขาจะทำอะไรกันยังไงนะฮะ ข้างในห้องนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการก่ออะไรน่าจะเสร็จสิ้นหมดแล้วนะครับก็จะเหลือในเรื่องของการตีฝ้าด้านบนแล้วก็เดินสายฟงสายไฟและจะมีการ ปูกระเบื้องประมาณนั้นแหละนะครับตอนนี้ พาทุกคนได้มาดูบริเวณรอบๆตัวบ้านกันก่อนนะครับทาสีรองพื้นแล้วครับ นี่เลย พาทุกคนได้มาติดตามกันจนกว่าจะเสร็จนะครับสำหรับบ้านหลังนี้คาดว่า สิ้นเมษายนนี้น่าจะ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย นะครับ นี่แล้วจะมีการโป้บริเวณด้านบนด้วยนะครับเป็นกระเบื้องแผ่นเรียบนะครับที่ตีฝ้า นี่ครับลองดูด้านบน นี่ครับ เห็นไหมครับเห็นรอยขาวๆรอยต่อนะครับ เป็นการโป้รอยต่อหลังจากนั้นก็จะมีการทาสีนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆรูน็อตรูอะไรก็จะโป้หมดนะครับเพื่อที่มันจะได้ดูสวยงามจะได้ไม่มีรูน็อตประมาณนั้นแหละนะครับเท่าที่สอบถามช่างดูเป็นประมาณนี้ครับ ด้านหลังก็ตามที่เห็นครับ นี่เลย ทาสีรองพื้น ถือว่างานค่อนข้างจะเร็วนะครับนี่ครับ อาจจะดูแบบไม่เรียบร้อยครับเพราะว่าเป็นแค่สีรองพื้นเฉยๆนะครับเป็นไปตามที่เห็น นี่ครับด้านหลัง โป้รอยต่อเห็นไหมครับนั่นแหละนะฮะ มีขาวๆจุดๆเพื่อที่จะให้มันเรียบมันเนียนเวลาทาสีมันก็จะได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เป็นสาเหตุหนึ่งที่เรียกว่าช่าง เอา เชิงชายที่เป็นสีขาวมาเพื่อที่จะ รองรับในเรื่องของการโป้การอะไรทาสีแล้วมันก็จะโดดเด่นประมาณนั้นแหละนะครับ นี่ครับ ด้านหลังสามห้องนอนนะครับล็อกแต่ละล็อกพร้อมที่จะรองรับในเรื่องของการใส่หน้าต่างเป็นบานกระจก นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในครับเพราะว่าข้างหน้านี้ปิดเราก็คงจะต้องเข้าไปดูข้างหลังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดินเข้าไปดูกันหน่อยว่าเป็นอย่างไร นะครับ อ่าอันนี้คือบริเวณประตูด้านหลังนะครับ ที่เราจะเดินเข้ามา เดินเข้ามาตรงนี้ปั๊บนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องครัวว้าวแสง อ่าโอเคละ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ บริเวณนี้เลย ห้องครัวอยู่ที่ประมาณสามคูณห้าเมตรโดยประมาณนะครับ นี่ครับ ก็ทาสีเป็นสีพื้นนะครับ รองพื้นไว้ก่อน ก่อนที่จะมีการ เก็บงานรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ นี่ครับ ข้างบน โครงสร้างหลังคาเป็นโครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ตามที่เห็น นะครับ ข้างบนมุงหลังคาด้วยหลังคาเหล็กนะครับ เมทัลชีตนะครับ ภาษาบ้านๆอีสานก็คือ สังกะสีเหล็กนะครับ ที่จะรู้จักกันอย่างแพร่หลายก็คือสังกะสีสันไทยเป็นประมาณนั้นแหละนะครับ บางคนอาจจะงงว่าสันไทยคืออะไร มันเป็นชื่อของบริษัทที่นำเข้า หลังคาเหล็กนะครับ เป็นครั้งแรกชาวบ้านก็เลยติดปากเป็นสันไทยประมาณนั้นแหละ ห้องน้ำครับ เดี๋ยวคงจะต้องพาทุกคนเดินเข้าไปดูการปูกระเบื้องห้องน้ำก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ สองห้องน้ำครับนี่ครับ ก็จะมีห้องสุขากับห้องอาบน้ำโดยประมาณ ตามที่เห็นครับ ปูกระเบื้องก็ นี่ครับเล่นลวดลายนิดนึง ตามสีตามที่เห็น ยังไม่ได้เสร็จครับ ถ้าเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูตอนที่สำเร็จกันอีกครั้งหนึ่งก็เป็นประมาณนี้นะครับ แบบนี้เลย อีกห้องหนึ่งครับนี่ ตรงนี้น่าจะเป็นห้องอาบน้ำนะครับ เป็นแบบนี้ นี่ครับลายลายกระเบื้องเป็นประมาณนี้ อ่ายังไม่เสร็จเนาะเดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับอ่าทีนี้เราจะไปดูห้องแต่ละห้องว่าเป็นยังไงนะครับ ฝั่งนั้นนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือทีมช่างที่จะมา เดินสายไฟแล้วก็จะ ตีฝ้าพร้อมกับ วางวัสดุ ฉนวนกันความร้อนนะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านตัดสินใจที่จะใส่ฉนวนกันความร้อนเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่แล้วโอ้โหมันจะร้อนมากนะครับโดยเฉพาะบ้านที่เรียกว่ามันเป็นบ้านปิดมิดชิดแบบนี้ไม่ได้เหมือนกับบ้านไม้บ้านไม้จะมีช่องลมในการที่จะแบบนั่นนู่นนี่นะครับ นี่ครับ สองห้องนอนทางนี้ครับเท่าๆกันนะครับห้องนอนละ สามคูณสามเมตรโดยประมาณนะครับแล้วก็ ฝั่งด้านนี้ครับหมุนกลับมาด้านหลัง ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ก็จะเป็นสามห้องนอนนะครับมองเข้าไป เดินออกมาตรงนี้นะครับ เป็น ห้องรับแขกเล็กๆด้านหน้าตรงนี้นะครับข้างบนเป็นประมาณนี้นั่นคือประตูทางเข้าครับ ประตูทางเข้าทั้งสามบานประตูจะไม่ชนกันเลยนะครับเห็นไหมครับมันไม่ชนกัน นะครับหลายๆท่านอาจจะเป็นห่วงในเรื่องของประตูที่มันจะชนกันตั้งแต่ตอนแรกพอเห็นแล้วเป็นไงฮะไม่ได้ชนกันนะครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับ ทาสีรองพื้นก่อนนะครับก่อนที่จะมีการ จัดระเบียบอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปลั๊กฟงปลั๊กไฟต่างๆช่างก็ได้วางไว้แล้วว่าควรที่จะอยู่ตรงไหนยังไงนะครับนี่ครับ วางไว้ละ แต่ละจุดแต่ละจุดซึ่งอันนี้ ก็แบบแปลนบ้านนะครับเจ้าของบ้านสามารถที่จะคุยได้ตั้งแต่ตอนแรกว่าอยากจะให้อยู่ตรงไหนอย่างไร อันนี้คือบริเวณด้านหน้านี่เป็นประตูนะครับเข้ามาปุ๊บถ้าประตูประตูด้านหน้ามันจะไม่ชนกันกันกับประตูที่สองแล้วก็ประตูที่สองจะไม่ชนกันกับประตูข้างหลังนะครับสองห้องนอนครับเวลาเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้ามานิดนึงสองห้องนอน ด้านนู้นจะเป็นห้องครัวด้านขวาจะเป็นอีกหนึ่งหนึ่งห้องนอนครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน ครับ นี่เลย เป็นประมาณนี้ครับ โอเคอยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปสำหรับห้องนอนนะครับก็พอดีพอดีถ้าติดแอร์ก็พอดีแหละครับแอร์ขนาด แปดพัน บี ที ยู โดยประมาณนะครับ นี่ครับ ก็รอดูตอนที่เสร็จแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับห้องนอนแต่ละห้อง ความกว้างความยาวเท่าๆกันครับ ห้องนอนห้องนี้นะครับ ทาสีหมดแล้วนะครับฉาบอะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ ข้างบนครับ ก็จะเหลือในเรื่องของกระเบื้องแผ่นเรียบฉนวนกันความร้อนนะครับ พาทุกคนได้มาดูบ้านนะครับ หลังนี้ก่อนที่จะเสร็จสิ้นเรามาดูโครงสร้างว่ามันเป็นยังไงตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ด้านนี้ นะครับ เป็นประมาณนี้ครับ ทาสีแล้ว ก็จะเหลือในเรื่องของการปูกระเบื้องพื้นนะครับซึ่งก็ต้องรอให้ทีมช่างข้างบนเขาตีฟงตีฝ้าอะไรให้มันเรียบร้อยก่อน นะครับมันจะได้เบ็ดเสร็จทีเดียวเท่าที่สอบถามช่างนะครับ ช่วงนี้ก็เลยหยุดหยุดงานไปประมาณสัก สองสาม วันนะครับรอให้ทีมช่างในเรื่องของการที่จะตีฝ้าแล้วก็ วางแผ่นฉนวนกันความร้อนมาอีกทีนะครับ โอเคครับออกด้านหน้าไม่ได้คงจะต้องออกไปด้านหลังแล้วก็ย้อนกลับมาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับห้องครัวห้องครัวก็จะมีการตีซิงค์ครับเป็นรูปตัว L นะครับอยู่ที่ระดับเอวประมาณนั้นก็จะมีที่วางเตาคงเตาแก๊สนะครับท่อนงท่อน้ำเขาก็เตรียมไว้หมดแล้วแหละว่าจะต้องอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันครับดูต่อดูต่อ จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับสิ้นเดือนเมษายนน่าจะ เข้ามาอยู่ได้พร้อมมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือบริเวณด้านข้างเป็นประมาณนี้ นะครับ แบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าครับ อืม ค่อนข้างที่จะแบบเริ่มโอเคขึ้นมาแล้วนะครับตั้งแต่แรกจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ในการที่ท่านได้ติดตามดูมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ครับ นี่บริเวณด้านหน้าเป็นประมาณนี้ ทาสงทาสีอะไรแล้วนะครับ รองพื้น ก็อยู่ที่ประมาณนี้ ก็จะเหลือในเรื่องของ การเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยขอบเห็นไหมครับ ซึ่งมันจะต้องมีการจัดการอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ สีเชิงชายไม่แน่ใจว่าจะเป็นสีอะไรส่วนกระเบื้องแผ่นเรียบ ก็จะมีการโป้รอยต่อเห็นไหมครับ โป้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อที่จะรองรับในเรื่องของการทาสีพอทาสีปุ๊บมันจะเรียบเนียนแล้วมันจะทำให้ตัวบ้านนี่สวยขึ้นนะครับ เป็นประมาณนี้ โอเคนะครับผมก็พาทุกคนได้มาติดตามกัน ก็จะพามาดูเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับ สวัสดีเช้านี้ทุกคนครับ สวัสดีครับ